EP นี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการประกวดแข่งขันทำกระทงของนักศึกษาไทยและนักศึกษาจีนรวมทั้งประกวดนางนพมาศของแต่ละห้องนะคะ ที่มีนักศึกษาไทยจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และก็มหาวิทยาลัยนอสกรุงเทพ รวมทั้งนักศึกษาจีนที่เรียนภาษาไทยและภาษาลาวค่ะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นกิจกรรมหลังจากวันเสาร์มีกิจกรรมครบรอบ 20 ปีของสถาบันการศึกษา วันอาทิตย์ก็จะเป็นกิจกรรมของคณะภาษาตะวันออกที่มีนักศึกษาไทย นักศึกษาจีนที่เรียนภาษาไทยและภาษาลาวนะคะ และเฟิร์นก็เป็นหนึ่งในกรรมการในการตัดสินนางนพมาศแล้วก็กระทงสวยงาม เราไปชมบรรยากาศกิจกรรมกันค่ะ
ไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซะสา แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ你就这样闯进我的心窝，是你让我看见开阔沙漠开出花一朵，是你让我想要每天为你写一首情歌，用最浪漫的副歌，你也轻轻的附和，眼神坚定着我们的选择。是你让我的世界从那刻变成粉红色，是你让我的生活从此都只要你配合，爱要轻轻来雕刻，或许你开了记录。我是
ยายแหลมอีกตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี
อย่างนั้น น้องงง
ยายแหลมโสพีก็ออกมาที่แผ่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำแกเพียง
And I don't change if I did it my way. You will know that you are that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. When you give yourself to me, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part.
ครบยำพระศาสนา บารมีพุทธพิมปา พระเจติยา ฟ้า จุมเย็นเจียงใหม่ บ้านจุมเมืองเย็นเจียงใหม่ขอตาน้อมไว้ เจิญจวน ตัวเลือไตเหินยงวนบ้านมงมูเสือ กะเอียงชาติพันธุ์ บน ดวงจันทร์แก้วพลอยอาณา ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่าบุพาชาติล้วนงามตา งามล้ำกานคร
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำว
วันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ดีเจโน้ต
哦，又去跳舞去了。啊，粉老师。
掌声在哪里？
เย
ขอให้ทุกคนนะคะไปลอยกระทงกันที่บึงความหลงวัดหน้าได้เลยค่ะหยิบกระทงของตัวเองไปด้วย
้ บาย มาดูหงหงใช่ไหม นี่พี่เขาเอากระทงมา ใช่สวัสดีหงหง โอ้โห เดี๋ยวไปพี่เขาจะไปลอยตรงนู้นลูกขึ้นสะพานตรงนู้นลูก เดี๋ยวไปตรงสะพานอ่ะเอาไปไหนแล้ววะ อ๋อตัวแทนถือกระทงไปตรงสะพานฝั่งนู้น
周星驰，拿你的打火机给我。
ให้ไปแล้ว เขามาเอาไปแล้วเราซื้อ
โอเคโอเค
เออกัน อีเออกัน อี จะร้องโหยเหรอ ลูกมันสวยจัดเลยดิ ลูกมันผีอ่ะ ของ
สวย
โอ้ ที่อยู่นะ
ไป ไปไว้
ไปเซลฟี่ไหมไปไหนอ่ะ
ว้าว
有从这边拍，
第一个在最后一级台阶站定，一起合影一张。停停停停，好，面向这边。
โอ้สวยมากเลย อ่ะ วันลอยกระทงด้วยวันเกิดด้วยนะฮะ
อาจารย์ 拜拜，拜拜。
拜拜。